สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ มีข่าวลือที่ตอนแรกผมเองก็มองข้ามไปเพราะรู้ว่ายังไงจุดจบของ Multiverse Saga ยังไงมันก็ต้อง reboot อยู่แล้ว แต่แผนการ reboot มันอาจจะไม่ใช่การ reboot ในแบบที่เราคาดหวังไว้ จากข่าวลือล่าสุดครับ การ reboot ครั้งนี้จะนุ่มนวลที่สุด เพื่อที่จะกอบกู้วิกฤตของ MCU มาดูกันครับว่าข่าวลือนี้ว่าอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ บริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือนเท่านั้น ดูหนังฟังเพลงดูคลิปจากทางเราแบบไม่มีสะดุด หมดปัญหาโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แบบฟรีๆ ปลอดภัย สมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัด ยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Joonner My รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่จบ Endgame ไปอะไรๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปมากครับอุปสรรคที่ MCU ต้องเจอมันเหมือนเขาต้องเริ่มต้นใหม่ เหมือนทำ Iron Man ภาคแรกก็เลยทีเดียว ทว่าเฟส 4 ที่ผ่านมาทำให้การเดินทางของจักรวาลนี้ค่อนข้างเข้าขั้นวิกฤตครับ พวกเขาทดลองอะไรหลาย ๆ อย่าง แถมยังมีโควิดเข้ามาขัดขวาง หนังหลายเรื่องถูกเลื่อนฉาย ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ น่าสงสารที่สุดก็คงจะเป็น Black Widow นี่แหละครับ ที่ Impact หายไป เพราะมีการเลื่อนฉาย 7-8 รอบ การพลีชีพเพื่อ Soul Stone ของเธอใน Endgame เป็นอะไรที่สูญเปล่ามาก หรือภาพยนตร์เรื่องอื่น ๆ ที่ได้ดีบ้าง โดนด่าเละบ้าง จากการทดลองอะไรใหม่ ๆ ขยายจักรวาลให้มันใหญ่ขึ้น ใน saga นี้ที่มีชื่อว่า Multiverse นั่นเองครับ พวกเขามีโปรเจกต์มากมาย การทดลองของใหม่ๆ อย่างที่ว่าไป ทำในโทน dark บ้าง ทำเรื่องผีสางสัตว์ประหลาดบ้าง ที่สำคัญยังมีตัวละครอีกมากมายที่เพิ่งจะซื้อกลับมาเป็นเงินอยู่ไม่น้อยเลยครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เฉิดฉายเลยแม้แต่นิด ในมุมธุรกิจผมต้องบอกเลยว่า พวกเขาต้องหากำไรจากเงินที่เสียไปครับเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ตัวละคร X-Men จะต้องทำประโยชน์ให้สมกับราคาที่ต้องจ่ายไป บวกกับโลกในปัจจุบันนี้ MCU ที่ผ่านยอดภูเขาที่ชื่อว่า Endgame มาแล้ว ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้ ฝีมือของพวกเขาค่อนข้างที่จะตกลงไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้าน CG หรือบทของภาพยนตร์ และพฤติกรรมคนดูในเวลานี้ ก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาทนรอไม่ได้ และหลายคนก็รู้สึกว่าอยากให้ Multiverse Saga มันจบลงไวๆ ผมเองก็ติดอยู่ในใจเช่นเดียวกันครับ กับคำว่า saga เพราะธงในใจของเราทุกเรื่องราวของ MCU ที่ออกมา มันจะต้องร้อยเรียงกันไปในทิศทางของ Multiverse Saga สิ แต่ไม่ใช่ครับผม บางเรื่องก็เป็นเอกเทศมาก อย่าง Guardians ภาคที่ 3 ไม่ได้แตะ saga นี้เลยแม้แต่นิด องค์ประกอบเหล่านี้ครับทำให้การ reboot MCU เป็นเรื่องที่ควรจะเกิดขึ้น เป็นที่ทราบกันดีครับว่า Multiverse Saga จะจบลงใน Avengers 6 Secret War ที่จะใช้โครงเรื่องจากอีเวนต์ดังในชื่อเดียวกันของ Marvel Comics นั่นเอง แฟน comic น่าจะทราบกันดีครับว่าอีเวนต์นี้มันเป็นอีเวนต์เหมือนการ reboot จักรวาลใหม่จากฝีมือของฮีโร่ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล อย่างแฟรงคลินริชาร์ดรวมกับพ่อของเขาอย่างรีดริชาร์ดที่ได้พลังมาจากโมเลกุลแมน โดยพวกเขาได้สร้างจักรวาลใหม่ขึ้นมาทีละจักรวาล แน่นอนว่าแฟรงคลินริชาร์ดเคยถูกพูดถึงมาแล้วใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness
ได้โปรด ผมเองก็มีลูก ผมเข้าใจความเจ็บปวดของคุณดี
ถามรีดริชาร์ดสอดคล้องกันทันทีครับกับข่าวลือล่าสุดที่ถูกรายงานโดย Can We Get Some Toast เขาได้บอกว่า Avengers Secret War มีแนวโน้มที่จะ reboot จักรวาลใหม่ ในแบบที่นุ่มนวลซึ่งพวกเขาจะทำมันทั้งหมดใน MCU ไม่แค่จะทำกับตัวละครจาก Marvel Fox ที่เพิ่งได้กลับมา การ soft reboot ครั้งนี้จะมีความคล้ายกับที่ The Flash ทำในภาพยนตร์เรื่องล่าสุด ก็คือเราอาจจะได้เห็น Iron Man คนใหม่ ที่ยังคง character เดิม ซึ่งยังจำได้ทุกเรื่องราวตลอดการเดินทางของเขาตั้งแต่เฟสหนึ่งหรือในอีกทางหนึ่งที่ผมเชื่อว่าพวกเขาจะทำกับตัวละคร Marvel Fox คือลืมทุกสิ่ง แต่ยังคงเป็นนักแสดงคนเดิม เหมือนกับใน The Flash ที่นายมนุษย์ปลาคนนี้ ลืมเรื่องราวของกลุ่ม Justice League ไปหมดเลย
แปลว่าที่อีกไทยแลนด์
ไทม์ไลน์
ฉันเป็นคนเดียวกันเลย
ใช่
นี่คือ 2 ตัวอย่างการ soft reboot ที่ข่าวลือนี้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นในแนวเดียวกันกับ The Flash และอาจจะเลยเถิดไปเหมือนกับใน comic หลัง Event Secret War เลยก็เป็นไปได้ครับ อย่างเช่นหลังจบ Secret War ครับ ชีฮักจะเข้าร่วมกับทีม Fantastic Four แทน The Thing นั่นเอง ที่ตัดสินใจไปอยู่บนดาวที่เขาเปลี่ยนเป็นคนได้ spider-man หันมาใช้ชุดสีดำ ภายหลังเขาก็ได้กลายเป็นเวนอม และเป็นครั้งแรกที่เหล่าฮีโร่รู้ว่า Iron Man ตอนนี้ไม่ใช่คนเดิม แต่เป็นคนผิวสี ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน ผู้พันเจมส์โรสนั่นเองครับ และที่สำคัญทุกคนยังคงคิดว่า Iron Man เป็นบอดี้การ์ดให้กับโทนี่สตาร์กอยู่นั่นเอง ใน MCU ครับ มีเหตุการณ์ที่ทำให้คนทั้งโลกลืมได้แล้ว ผมเชื่อว่าเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นอีกครั้ง นั่นทำให้ Avengers 5 Kang Dynasty เราจะได้เห็น Avenger รุ่นที่ 4 ที่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าประกอบไปด้วยใครบ้าง แต่ก็มีร่องรอยจาก MCU ที่ผ่านมา ที่บอกเสมอว่า Avenger ยังคงอยู่และพร้อมปฏิบัติการทุกเมื่อ เมื่อเจอกับภัยพิบัติระดับมหาสงครามล้างโลก ซึ่งผมหมายถึงพวกเขาจะต้องสู้กับเหล่า Council of Kang ตอนนี้มีข่าวลือออกมาว่า Avengers 5 จะมีการปรากฏตัวของ Wolverine ของ Hugh Jackman และ Spider-Man ที่แสดงโดยโทบี้แม็กไวร์และแอนดรูว์การ์ฟิลด์ทีม Avenger จากหลากหลายจักรวาลจะรวมตัวกันครับ เพื่อที่จะเอาชนะเหล่า Council of Kang ข่าวลือที่ว่ากันว่านักแสดงเหล่านี้จะกลับมารับบท มันบ่งบอกได้ชัดเจนว่าจะเป็นการซ้อมการปิดฉากแบบย่อย ก่อนที่เราจะได้เจอการเปลี่ยนแปลงของจริง ยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอนครับ เพื่อนๆคิดว่า Spider-Man Garfield และโทบี้หรือฮิวจ์แจ็คแมนที่รับบทเป็นวูล์ฟเวอรีนจะถูกนำกลับมาใช้งานใหม่อย่างยาวนานในอีกหลายเฟสของ MCU จริงหรือ ผมเชื่อว่าพวกเขาเหล่านี้ล้วนแต่มาปิดฉากปิดตำนานของตัวเองให้มันสวยงามครับ ซึ่งมันก็ make sure อยู่แล้วว่าการต่อยอด Big Surprise ครั้งนี้มันเคยได้ผลในอดีตมาแล้วใน Spider-Man No Way Home นั่นเอง Avengers 5 ครับ พวกเขาจะทำมันอีกครั้งในระดับที่ใหญ่ขึ้น การเผชิญความท้าทายหลากหลายอย่างของ MCU ที่กำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว ในอีกปี 2 ปีข้างหน้านี้คำว่า Multiverse Saga จะหายไปแน่นอนครับ และทางค่ายก็น่าจะเป็นอิสระในการเล่าเรื่อง ด้วยตัวละครใดก็ได้ ภาพยนตร์ที่ต้องทำให้มันดีเลยผมว่าก็คือ Eternal ที่มีปัญหาหลายอย่างมากๆ พวกเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์สำคัญๆหลายช่วงเวลาของ MCU จริงๆ รวมไปถึงภาพยนตร์เรื่องใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาอย่าง Fantastic Four และกลุ่ม X-Men ที่พวกเขาก็จะต้องมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง ต้องบอกเลยว่าต้องเล่าให้ดีเลยครับ ถึงการมีอยู่แต่ไม่เคยปรากฏในโลก MCU ซึ่งสิ่งที่จะใช้ให้มันเนียนที่สุดก็คือการ soft reboot อย่างที่ว่ามานี่แหละครับ พวกเขาจะสามารถนำตัวละครเหล่านี้กลับมาได้ ราวกับว่าตัวละครเหล่านี้อยู่รอบๆตัวเราเสมอ แต่ไม่เคยนำถูกออกมาใช้งาน ต้องรอดูบทครับว่าพวกเขาจะถูกนำเสนอออกมาอย่างไร แต่การ soft reboot ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ การเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบต่างๆของเรื่องราว สร้างความเข้าใจกับคนดู เพื่อมอบโอกาสให้กับการสร้างตัวละครใหม่ๆ หรือปรับเปลี่ยนเรื่องราวเบื้องหลังของพวกเขาได้ตามต้องการ หรือลบความทรงจำแม่งเลย และหาทางแก้ต่างกับคนดูเอา แบบไหนก็ทำได้หมดละครับ สรุปแล้วครับการ soft reboot ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยครับ หากพวกเขาทำได้จริง วิกฤตศรัทธาที่กำลังเกิดอยู่กับ MCU ณ ตอนนี้อาจถูกแก้ไขก็ได้ หวังว่ามันจะช่วยให้อะไรดีขึ้นมา สิ่งเดียวที่ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับ MCU เลยก็คือ ยุคสมัยที่ตกต่ำของหนังฮีโร่ที่มาถึงแล้ว ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เพราะณเวลานี้หากจะบอกว่าเป็นวิกฤตของหนังฮีโร่แล้วก็ว่าได้ หลายเรื่องแป๊กหนักมากครับ ยิ่งทางฝั่ง DC ยิ่งน่าเป็นห่วงเอามากๆ ภาพยนตร์เปิดจักรวาล DCU เรื่องแรก อย่าง Blue Beetle ตัวเลขรายได้ตอนนี้น่าเป็นห่วงสุดๆ แต่ก็ยังดีที่คะแนนวิจารณ์ยังอยู่ในระดับที่สูง MCU เองก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้กำลังกินบุญเก่าอยู่ ต้องรีบแก้ไขโดยไวครับ อย่างน้อยๆ ลบคำครหาต่างๆที่ผมได้พูดไปในต้นคลิปทำให้มันกลับมาอยู่ในสถานการณ์ปกติ มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้เราชื่นใจขึ้นมาบ้าง แต่ถ้าว่าการล้างกระดานแบบไม่ล้มหมากทั้งหมด อย่างการทำ soft reboot ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นของที่ทำยาก และต้องใช้เวลาครับ ที่สำคัญผมกลัวว่ามันจะออกก้อยไม่ออกหัว ยิ่งทำให้จักรวาลพังเละไปเรื่อย ถึงตรงนั้นจุดจบคงมีจริงๆแล้วล่ะครับ ก็ยังไงรอติดตามกันต่อไปครับผมเองก็ เอาข่าวลือสั้นๆ ถึงเรื่องราวการ soft reboot มาเล่าให้ฟังถึงสถานการณ์ของ MCU ณ ปัจจุบันนี้ที่ก็เชื่อว่าเพื่อนๆ น่าจะรู้สึกคล้ายๆผม ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งครับ มันมีความน่าเป็นห่วงอยู่ในนั้นครับ ไว้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้ว ก่อนจะจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วย คลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ